ต่อยแม่งไง
เออ
ขับรถอะไรของแม่งไม่รู้
มันสดเลยมันสดเลยมันโง่อีผู้ชาย
เบลก็ไม่ขาดเบลก็ไม่ขาด
อ่ะไม่คาดไหนเนี่ยเพื่อนคนไหนเนี่ย
พูดเหี้ยอะไรวะ พูดเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
คนไหนเนี่ย
พูดเหี้ยของกูวะ
คนไหนเนี่ย
คนตายเพื่อน คนตายเพื่อนคนตาย
นี่เจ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 นี่มึงดูอะไรเนี่ย
อะไร พนับ เย็ด
แรงปะ
ไม่แรงก็แรงอยู่แต่ว่ามึงต่อยกากอะ
เออแต่สามารถตายอะไอ้แต่กูต่อยอย่างกากอะ
ไม่ เออกูรู้ว่าหมัดสามารถตายแต่มึงกากไง ไอ้ควยไอ้เหี้ยกระสุนกูดิครวยใครมีกระสุนไว้กระจอก เสี่ยวขวยเสี่ยวขวยเขาเสี่ยว
ไอ้เจมีอะไรของมีค่าให้กูบ้างปะกระสุนกระสุนอะ
มีเยอะอะเอาง่ายในคลังกูมีมา 10M อะ เอาง่าย
ใช่อ่ะเพื่อนมีเพื่อนไม่ได้ให้เพื่อนไหมล่ะ
ๆพี่รวยพี่รวยจัดพี่
เพื่อนเลข1372พี่
โหของเดียวเลยครวย เรียกอะไร มึงจะเอาที่อะไรมึงตีสนับไปแล้วอะ
1372 อะไรก็ได้มึงแล้วแต่มึงอะ1372อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ
แต่ของตีปืนเอาให้นู่นไป
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ติม 1372
ขอแต่พวกเกาะเอดีกูไม่ให้นะไว้เล่นชิงบ้าน
เออเออเออ
เอาไว้เล่นตอนนี้ชิว
ได้พี่ ไอของจำเป็นเอาไว้นู่นเลย
เอาเฮ้ยเอา
เอออีหนูอีหนูนี่
เฮ้ย
เอานี่ไปดิเศษเสี่ยวๆนะ
อะไรเนี่ย
หนู
เลขอะไร
อะไร 1372 1372
เลข เสี่ยวพี่เอาไปเลยพี่
โอ้เสียวเสียวเสียวได้อยู่อะ
เอานี่เอาให้นี่ดิพี่เอาให้พวกผมนะเดี๋ยวเอาให้พี่ติม
เอาให้แกงได้นะพี่พวกเอ็มมาลอ
เอาให้พี่ติมไปทำ EMP
เออเลขอะไรเลขอะไรโหเฮียเป็น10 เอ็มแล้วน่ะเลขอะไรน้อง
57พี่57
เตะเป็นล้านอ่ะ
มีใครขายไวเบไหมครับ
เสี่ยวน้องเอาไปเลย
ไอ้นี่มึงมีอันนี้ป่ะพูโตเนียมมาเพื่อน1372พี่
เอาให้ติ่มพี่เอาไว้ให้กูแบ่งให้มึงไป
เออ ไอติมไอติม
สมเพศมึงว่ะเฮียมึงน่าสมเพศจริงเว้ยไอ้รามมึงเลขอะไรวะ
1372เพื่อน เอ้ยวันนี้มาเดินนี่ยาวๆเปล่า
มึงสมเพศจริงเว้ยมึงโคตรน่าสมเพศอ่ะ
มึงด่ากูอย่างนั้นนะเพื่อน
เอาเลยเพื่อน
วันนี้มาเดินนี่ยาวๆป่ะ
ไอติ่มเลขอะไรติ่มเลขอะไรติ่มเลขอะไรติ่ม
223พี่ 223
57 5พี่ติมไม่อยู่
เอาไว้ให้ติ่มเลยเลขอะไร
223พี่
เออพวกของติดปืนให้น้องไปน้องขึ้น
เออเอาไป super shy super shy เลขอะไรนะ22เลยนะ22อะไร22อะไร227เลขอะไรแล้วน้อง227ป่ะเมื่อกี้
223พี่
มีแค่นี้แหละ เอ้ยมีอีกนี่มาไป เอาไปเลยหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเอ้ยมีใบเบอยู่หรอปะ เอาให้ติ่มให้หมดเลย
ได้พี่ได้
ไม่มีเฮียแล้วน้องรูบี้
พี่มานี่เลยกูเนี่ยซัสวิตเบสมานี่
มีเพชรป่ะพี่มีเพชรป่ะ
13 1372
เพื่อแก๊งเอาไปตีนี่
1372
เพชรแล้ววะเพชรแล้ววะ diamond เหรอ
223พี่เกมอะไรพี่
ไม่ถึงอะไร diamond เหรอครับ
พวกเพชรพวกเจดอะไรมีไหมวะให้แกงตีสเลนเดอร์
เอ้ยกูมีเจ็ดนะเรียกอะไร น้องเอ้ยชุดเรียกอะไร
223พี่223
223อ่ะ86อันอะ
คนไหนรับบัตรแฟชั่นครับ
ผม
หมดละ
1279มีกี่ใบครับ
มี3ใบเดี๋ยวมาหน้าตู้
มีโกอยู่ ไม่มีอะไรแล้ววะหมดละมีนี่อยู่ เฮ้ยใครต่อยกูวะ เอานี้ไปเลยเอา ปูนมี170ถุงอะ
มานี่มานี่
โคตรจนอะทรงมึงโคตรจนไอ้เหี้ยเสี่ยว
1372เพื่อน
โหลพี่อาวุธครบทุกอย่างแล้วไปทำอะไรนะพี่
อ๋อน้องพี่ตีเบขายน้อง
อ๋อ
โคตรเสี่ยวไอ้เหี้ย
ได้ข่าวเงินมี50-60 ล้านนี่เนาะพี่เนาะ
ไม่มีเพื่อน1372พี่
แต่วันที่กูหมดอ่ะมึงช่วยกูด้วยกันนะเพื่อน
วันที่หมดกูว่าหมดพร้อมมึงอ่ะเพื่อน
วันนี้ผมไม่มีอ่ะนายช่วยผมได้ปะล่ะ
ได้พี่
นายแลผมได้ปะวันนี้ผม
พี่รามเสร็จพี่รามเสร็จในมอลล์หน่อยพี่ราม
ผมเละอยู่แล้วมึงจะทำอะไรอ่ะเสร็จ
พี่ติมไง
อ๋อได้
แลอะไรเพื่อนไม่มีแลเลย
เลขเอ้ยมึงรู้ได้ไงกูมีเศษหมดแล้ววะ
ก็ไปเจ็ดกีไปพี่เมื่อกี้
เลขอะไรเลข1
เท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่รู้
เอ็มโลกูให้ไปเป็นร้อยอ่ะไอสัตว์90กว่าอัน
มึงอย่าพูดดิกูอยากมันทายเนี่ยอ่ะเลขอะไร
เป็นร้อยเลยเหรอ
เลขอะไรเลข
223พี่223
92 100เฮียนะ
ก็พี่
พี่นี่พูดมากจังวะเฮียรำคาญว่ะ
มึงก็ดู stream กูดิ
พูดมาก
ไม่มีนะเนี่ย
ไม่ได้
มีเอ็มกูมีเอ็มเล่าด้วยเอ็มเล่าแล้วมึงเรียกอะไรนะ22แล้วนะ
223พี่
เออกูไม่รู้จะทำไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียเอาให้ติ่มนะของพวกเนี้ย
เนี่ยไป
เอาให้มันไปดันปืนให้แก๊งต่อเลย มึงก็เอารถกูอะไปขายไปแล้วก็ตัง 15M คืนพี่คิมแล้วเอา 15M ดันปืนให้คนอื่นง่ายๆเฮียมัน
เหล็กมีน้อง มึงนี่รู้เยอะนะว่ากูมีเหล็กมีอะไรนะมึงเรียกอะไรเอาไป
มึงเอารถกูอะไปขาย TDB อะมึงเอารถกูไปขายแล้วมึงก็เอาเงินอะที่กูติดพี่คิม 15M ให้เขาแล้วก็ 15M ไปดันปืนให้คนอื่นมันจะยากเฮียอะไร
มึงเอาทองได้ไหมทอง copper เอาปะ
เอาหมดเลย
ไอ้ฟิล์มมึงเป็นเพชรนี่หว่าใช้ได้มึงเนี่ย
ไม่มีของแล้ววะหมดแล้ววะ
57พี่57
เออมึง
มีอันนี้ไดนาไมต์ไดนาไมต์เอาเลขอะไรเลขอะไร
223พี่
มีเฮียในตู้หมดเลยเฮีย
มีนายโยนมาได้นะพี่ราม57
จะเอาอะไรอะพูดดิ
เอาทุกอย่าง
ทุกอย่างอะตอนเนี้ย
มีกระสุนอยู่ไม่แต่มี25แม็กอะแต่กูเก็บไปใช้ดีกว่า
สวย
เศษหอยอะปะเศษหอยอะปะ
เอาดิพี่ของชอบเลยอย่างเงี้ย
เรียกอะไร57อะ
57พี่57
เอาไปน้อง
เอาไปให้เบิร์ดเอาไปให้เบิร์ดเอ้ยแต่ว่าล็อกปิกกูขอแล้วกันเอาไว้เล่นเอ้ยมึงเอาล็อกปิกให้กูดิมีใครมีปะ
อันนี้อันนี้ด้วย 57
มีพี่มีเลขอะไร
เลข1362ขอเอามาไว้จะได้ไม่ต้องมานั่งขอตอนมาเล่นอะ
มึงจะอะไรอีก
ถุงหงถุงห่อเฮียอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วพี่พอแล้ว
เออไม่ต้องแล้วถุงห่อไม่เอา
อ๋อในบ้านเลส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 โตนะเอ้ย
กูมีเนี่ยกูมีวูดอ่ะกูมีวูด1,000อะวูดอ่ะวูดอ่ะ
ไม้อะเพื่อนเอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เอาเฮียอะไร
1372
ไม่มันไม้มันชุดละเท่าไหร่เอง10,000ไม่ใช่หรอ15,000ไม่ใช่หรอมึงยาวอีกเหรอเพื่อน
ก็มึงมึง
1,000
พี่ชายมีอะไรบ้าง
มึงไปทำอะไรนะก็มานี่เดี๋ยว
ล้านหนึ่ง
พี่จิมมาผมเอามาละ
โหลพี่ชายมีอะไรบ้าง
ไม่รู้
แล้วติมของให้ไป
พี่
เนี่ยเต็มอะอยู่ที่ไอ้ชุดอะไอ้ไลท์อะ
เอามาเอามา
1372 1372
ผมกระเป๋า116
เอ้ยเจ็ดกูว่ามึงน่าจะมีกล่องตีนะมีปะ
ของตีไม่มีให้ไปหมดแล้ว
โอเค
ไม่มีเฮียแล้วในตู้ตอนเนี้ยจะไปแล้วเนี่ยเฮียตอมอแล้ว
ใช่เหรอเพื่อนจะไปแล้วเหรอ
เออ
มีตังค์ไหม
มี
อย่าลืม
ให้แก๊งไปล้านห้าเนี่ย
อย่าลืมมานะพี่
เออฝากเอากระสุนให้ด้วยนะน้องเอากระสุนมาให้ด้วย
ไอ้เจ๊จะไปแล้วเหรอ
ใช่เลขอะไรเลขอะไรติ่มเลขอะไรน้อง
เจ๊เจ๊มีเหล็กให้กู100มาเจ๊เพื่อน
อะไร
มีเหล็กให้กูปะ100มีปะ
เรียกอะไรวะ
เหล็ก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 
เหล็กเอาให้นั่นไปแล้วอ่ะไอติ่มไอเนี่ยเอาว่าไงครับพี่
ครับ
ใช่
เดี๋ยว
ครับพี่เลิฟ
พี่พาพี่โตเกียวกับพาลูกไปกินข้าวข้างนอกก่อนเนาะ
อ๋อได้ครับพี่
ไว้เจอกันนะ
ได้ครับพี่ชายเจอกันรอบหน้าพี่
โอเคครับแล้วจะมาอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาอยู่แล้วพี่มาอยู่แล้ว
มานะแวะมาหาบ้างนะ
ได้พี่ได้ไม่ลืมครับพี่ไม่ลืมอยู่แล้วพี่ชาย
โอเคครับ
ครับพี่เลิฟเดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับ
ครับผม
มีข้าวมีข้าวมีข้าว
อะไร เฮ้ยข้าวมึงขออะไรนักหนาเนี่ยไอ้ลาม
1372เลยขอข้าว
โหมึงโคตรแคมป์เลยเฮีย
1372เลย
เสี่ยวเกินไอ้เฮีย
วันนั้นเราไปหานายนายไม่อยู่อะเพื่อน
มาไหนเฮียปีใหม่เฮียมันก็ต้องหยุดป่ะไอ้สัส
เออ
นอนเพื่อหาทงหาสาวเพื่อชิล
มึงไปเล่าไอ้มี่เดี๋ยวนี้ไอ้มี่ไปหาสาว Tinder มึงไปเล่าเนี่ย
เออมึงให้มันมีไปเถอะสาวเรื่องปกติป่ะ
อืม
เอาว่าไม้อะ
เอาเดี๋ยว1372
กูว่าแล้วมึงต้องตอบคำนี้ไอ้เหี้ย
เอาก็เก็บไว้เผื่อแก๊งใช้
ไอ้เหี้ยเออกูนึกว่าแบบเออมึงเก็บไว้เถอะเพื่อนมี1,000เก็บไว้ไข่อย่างน้อยไว้1,000ก็ได้1.5 ล้านอะไรเงี้ยเออแบบให้กูใช้ไอ้เหี้ยเอาหมดไอ้สัตว์
เออเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ก็ได้เพื่อน
เออกูลองไม่กูลองใจเฉยๆเรียกอะไรเพื่อน
1372เพื่อน
คุยกูนึกว่าเออเพื่อนเก็บไว้ขายเว้ยอะไรเงี้ย
ไอ้เจ๊เสียงมึงเปลี่ยนนะ 1372
เสียงเปลี่ยนคุยอะไร
เสียงเปลี่ยนเป็นไรใช่ไหมไม่
หล่อหล่อเอาง่ายกูหล่อ
คือรอเนาะ
มาเล่นเพื่อน ไม่ปกตินะ
แล้วเดี๋ยวจะกลับพบยังเหลือจะเดินเล่นก่อน
ไม่ออกเลยอะไปนอนเลยอะปิดคอมอะ
ไม่เข้าพบแล้วเหรอ
เข้าไปตีฉลามแล้วไปติดหัวร้อนเฮียแหลกด้วยสัตว์
ตีบีทีละ
ตีทีเดียวเพื่อน คุย
เอ้ยแล้วไอ้เงินแดงใช้ไหมเพื่อนเงินแดงไม่ใช่ก็
เงินแดงมีอยู่มีไม่มีเลยวะเงินแดงอะ
เช็คดีๆเช็คดีๆเผื่อมีเช็คดี
ไม่มี
เอาไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แอบยิ้มนะพี่
1372เพื่อน
มียิ้มมุมปากนะพี่ราม
ไม่เผื่อแบบเพื่อนมีเศษอะไรเงี้ยมานี่ได้1372
เล่จริงไอ้เหี้ยพวกเหมือนพวกขอทาน
เอ้ยพี่ขอไม้ได้ป่ะเอาขอไม้ได้ป่ะจะเอาทำ EMP เนี่ยพี่
มึงขอเลยมึงขอรามเลยกูให้ไป1,000ไอ้สัตว์เมื่อกี้
สวย
เดี๋ยวพี่จะแพ็คให้น้องเดี๋ยวพี่ให้ไปกล่อง
สวยสวย
สวย
อะไรนะ
เอา
1,100ได้กล่องเดียว
ไปกล่องนึง
กูให้ไป1,000ไม้1,000บูดอะเมื่อกี้
แก๊งใช้
ได้
ประมาณ 10M อะที่กูให้มันไป 10M อะบูโตเนียมอีกประมาณ35แล้วเศษอีกคาร์บได้อีกประมาณ20กว่าเม็ดอะ
35เฮียอะไรบูโตเนียมให้กู5อัน
แล้วหมู
30นี่30ให้นี่แล้วนี่30ให้นี่แล้ว
เอาง่ายเป็น 10M อะกูให้มันไป
นี่แล้วบูโตเนียมมาไปนี่ได้คน
เอาง่าย
แต่ผมขอไหม
แต่อยากได้จากพี่รามอีกห้า
เอางี้เจ๊เพื่อน
EMP จริง
หมูขายเพื่อนหมูขายเพื่อน
แฟชั่น
หมูเฮียอะไร
หมูมึงอะ
ขายแล้วเฮียอะไรมันไม่มีใครใส่หรอกไอ้เฮียตอนเนี้ย
กูใส่กูใส่กูใส่กู
เฮ้ยมีมงกุฎด้วยดูดิ
ลำใส่เพื่อนลำใส่
ใส่คุยอะไรเพื่อนกูไม่ได้เลิกเล่นเพื่อน ไม่ได้เล่นเพื่อน
เผื่อไม่พูดดูเผื่อจะมีแบบว่าเกาะแบ่งเพื่อนสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่แบ่งเกาะไม่มีเกาะมีพันเอ้ยมี100เดียวเอง
พี่ปืนสี่ขา
สัก10ตัว5ตัว10ตัว
เอางี้คุยกันตรงๆเลยนะเอางี้เลยปะ
เออ
เอางี้มีใครมาตรงนี้มาตรงนี้เพื่อนคุยกันตรงๆเลยแบบ สาระเลยนะพวกเราอ่ะ
อันนี้ใครผู้หญิงวิ่งมาเนี่ย
อะไรนะ
ผู้หญิงใครเนี่ยเจ๊ยังพูด
ฟัง
เพื่อนกู
อ๋อ เอาแบบตรงๆเลยปะ
อ๋อ
กูขายรหัสกูให้เอาปะ50,000 OC มีดีคอร์ดเอาปะ
เอามึงอะเดี๋ยวก็โดนแบนเลย
เอาปืนบอกเดียวได้ป่ะบวก
แต่50,000คุ้มนะ50,000คุ้มนะมีดไม้ปืนนะคุ้มนะ
บวก4 10,000ตรงนี้ป่ะ
จริงดูบวกสี่
เอ้ยเจ๊รีวายซื้อ
รอแล้วเวลามึงเล่นมึงก็แบบเงียบอ่ะเป็นใบอ่ะเล่นเป็นใบอ่ะเล่นเป็นใบอ่ะเล่นเงียบๆอ่ะเป็นใบอ่ะ
ไอ้แคปตัวเงินแดงไม่เพื่อนแคป
อะไรแคปเฮียอะไร แคปอะไรราม
แคป C A B อะไรพวกนี้
มีหมดอ่ะ
มา1372เพื่อน
ครับ
ไอ้เฮียมึงจนจังวะ
เออกูไม่มีเลยช่วงเนี้ยตังค์ก็ไม่ค่อยมี
แล้วสัตว์แล้วช่วงที่มึงมีทำเหี้ยอะไรหมดไอ้สัตว์
เอาก็ ซื้อรถเนี่ย
ซื้อทำเหี้ยรถอะไอ้เหี้ยพี่เคเขาให้มึงรถกบไอ้เหี้ย25 M ไปขายไอ้ควาย
เอา42มึงไม่ขายไง
มันไม่ขายหรอกไอ้เหี้ย เลอะเทอะ
ตั๋วเงินแดงอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนไม่ใช้ โยนมา ไปเก็บไว้ให้
เก็บไว้ทำเหี้ยอะไรตั๋วเงินแดงใบละพันมึงยังจะเอาอีกเนาะไอ้เหี้ยโอ้โหมึงสภาพมึงสุดยอดเลยว่ะ
เอาแบบมึงลกเนาะ
ไอ้เหี้ย
เก็บไว้ให้เอง
ไอ้สัตว์
พี่มีอะไรให้
แต่ถ้าเหมือนมีแคป B อะไรเงี้ยกูเอานะ BA อะไรพวกเนี้ย โยนมา BA อ่ะ
เออ50,000 50,000ไอ้รีวายสนใจใช่ปะ
ทำไมพี่รามรู้เอาหมดเลยพี่ราม
เอาหมดเลยน้อง
เอ้ยมึงเอาบัตรเลโซนกูไปขายกูดิเขาขายกันไปเท่าไหร่วะ
มาพี่เดี๋ยวผมเอา385พี่มันถูกอ่ะ
อันนั้น กูให้ไปไม่ใช่เพื่อน
385บัตรเดโซน
เออมึงให้กูทำไมทวงบุญคุณเหรอทวงบุญคุณเหรอ
ไม่กูจะให้มึงเอาไปขึ้นมึงเอาของเป็นนี่เอาไปขึ้นสิ
ไม่เอา
ไม่เอากิฟมา
พี่รามผมเปล่า116พี่ขอมา
เลข385พี่บัตรเดโซน
ไอ้รามมึงได้เยอะแล้วให้น้องบ้างเลขอะไรไอ้เพนดิกไอ้ลิสเลขอะไร
เลข385พี่เลข385
อ๋อน้องมึงได้เยอะแล้วจากกูไอ้ราม
ได้
โอเคครับพี่ หมูได้ใส่ป่ะพี่หมู
มีบัตรสกายเปียได้สกายเปียสกายเปียบัตรขึ้นเกาะ
มานี่มานี่กูเลย
ผมโตช่ำแล้วปินเกาะ
1372ให้กูหน่อย1372มากูขึ้นเองมา1372พี่
ขึ้นแล้วมึงก็เอารูบี้ให้แก๊งอ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยไอ้ขี้ข้า
รูบี้ไม่ให้เดี๋ยวกูเอาไปตีเอง ไอ้ติม ไม้กูมีในตัวด้วยเอาไปหมดเลย
เสี่ยวเอ้ย
พี่รามขอกระสุนสัก10 แม็กนี่เนาะ
เฮ้ยเหี้ยเอาส่วนมาแบ่งกูดิ
มีเยอะนี่ได้ข่าว
เยอะเหี้ยอะไรไม่มี
พี่กี่แม็กอะ
25
ใช่เหรอพี่
เออ
ขยี้ตามมาหน่อยดิพี่ตาฝาดเปล่า
ไอ้เหี้ยลามึงนี่แบบโอ้โหเหี้ยหมกของจังวะ
16
เว้ยเมื่อวานบอกมี250แม็กไอ้เหี้ย
อ้าว
ใครพูดไอ้รามเหรอ
ไอ้ราม
ใช่
เชื่อมันเหรอเจี๊ยบมึงเชื่อมันเหรอวะ มึงว่าคนอย่างกูเนี่ยนะมันจะมี220แม็ก
เยอะจังอะพี่
มันบอกว่าพี่เกตพี่กระสุนเหลือ250แล้ว
ขายป่ะขายแก๊งป่ะพี่ขายแก๊งป่ะ200อ่ะเอาป่ะ
ไม่พี่ก็รับมา
ไม่มันไม่ขายแก๊งหรอกขายแก๊งมาได้เลทน้อยไม่ขายให้คนอื่นนี่นะ
ขายพี่อะไรเก็บไปใช้
พี่ชายรับเศษขันหมูว่าพี่ชาย
กูว่าบอกโป๊มาไงบอกโป๊มา5 ล้านแล้วเอาไปขอเอาไปซื้อก่อนไง
สองอันนะปะ
ขายแก๊ง200 200ป่ะพี่
เลทไหนสัตว์
แล้วพี่เจ้าอยู่ไหนเนี่ย
เลทจริงไอ้เหี้ยหม่ำ
ฮะ
มาเล่นมาเล่น
ไอ้เจ๊ไปทวงตังค์กับไอ้นี่กับกูดิไป
เสียนะ
ทวงอะไร
ทวงนี่ตลอดหน่อยไป
จะไปนอนแล้ว ทวงใคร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 เอา
เท่าไหร่
แก๊งอะไรแก๊งอะไรแก๊งอะไรพูดมา
ไอ้นี่ไอ้ตลอ
โอ้ยเหี้ยมัน
มี
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ทวงเท่าไหร่
ก็ต้องแพ็ค
ละ15,000พี่ให้ผม40,000ได้ไหม
เท่าไหร่ทวงเท่าไหร่
ไม่2 ล้าน2.7 ล้าน
โอ้2 ล้านมึงก็ให้ไปเถอะไอ้เหี้ย
เออให้มันไม่เป็นไร แล้ว
2 ล้านเอง
แพ็คมันก็ต้องแพ็คแล้วมันมีไหม
สุดยอดเลยว่ะไอ้เฮียเนี่ย
เจ๊สวัสดีครับพี่ชายพี่เลิฟเจ๊สวัสดีพี่
สวัสดีครับน้องชาย
พี่รามเป็นไรพี่ราม
ขอของเดียวเลยเฮีย
โอ้โห
เฮ้ยลามน้ำลาย
พี่รามพี่รามวันนี้มาเอา
ลิ้นลายเอ้ยลิ้นโผล่แล้ว
เหยียบป่ะเหยียบป่ะ
สวยเพื่อนเนี่ยสวยมากอย่างเงี้ยสวยอย่างงี้ชอบไหมอย่างงี้ชอบ
รามเป็นไรอะรามแลบลิ้นอะเป็นไร
บอกรีไวทักมาข้างหลังนะ50,000 50,000ที่คุยไว้
พี่เรียกอะไร
อะไรพี่50,000อะไรพี่
เลข
รีไวเพื่อน50,000
อะไรนะ
385
ชัวร์นะชัวร์นะ50,000นะชัวร์นะชัวร์
เอาเยอะไป
มันเก็บอะไรมา
พี่รามขอกระสุนนะเด็กพี่ชาย
ขอพี่อะไรซื้อมา
ขอกระสุนนะเด็กพี่ชาย
มีน้อย
เฮ้ยมึงงกจังอ่ะเฮียที่ของคนอื่นเขาให้ควาย
เท่าไหร่ว่ามีเท่าไหร่
ไอ้เฮียไม่เกี่ยวจะมีเท่าไหร่เท่าไหร่ไอ้เฮียมันให้ได้หมดเว้ยเพื่อน
ไป
แค่ของไอ้เฮียคิดอะไรเยอะเพื่อน
เลขอะไร
532
เป็นไรเหนียวเหนียวจัด
เหนียวเกินเพื่อนแขวะ
เหนียวไป
พี่รีขอของอะไรพี่รีขอของอะไรเดี๋ยวขอ
เหนียวไป
พี่รีขอบัตรโซนหน่อยเดี๋ยวขอบัตรโซนหน่อยเดี๋ยว
เลข
132 1372
ให้โทรศัพท์มาดิให้โทรศัพท์มาดิให้โทรศัพท์มาน้อง
ไอ้เฮียเล่นลิ้นด้วยเฮีย
กูมีอีกใบนึงกูมีอีกใบ
เก็บลิ้นหน่อยเก็บลิ้นหน่อยเก็บลิ้นหน่อย
ไอ้เฮียสงสารมันโหลิ้นน้องเองก็ไปบ้านมีเลขอะไรเพื่อน
1372เพื่อน
เอาไปหารับเอาไอ้เหี้ยหิวดิมึงอ่ะมึงไปหารับเอาไอ้โง่
ไอ้เหี้ยไอ้ติมเลขอะไรเนี่ยกูยังให้มาไม่หมดเลยติม
เลข
ควายโง่หายไอ้เหี้ย
116ไปน้องไอ้ติมมีค่าป่ะพี่ขอซื้อดิ
เปล่าอะไรพี่เปล่าอะไร
1372กูซื้อเยอะอ่ะมีป่ะ10 จานอ่ะ5 จานก็ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแป๊บนึงนะเพื่อนแม่ง
แบ่งให้ได้แค่นี้ให้กิน
เฮ้ยเหี้ยเอาเกาะปะกูแบ่งเกาะให้สัก40 ตัวเอ้ย60 ตัว
ข้าวมาบ้างดิข้าวมาที่532
อารามมาอารามมาปะ
เนี่ยบอกกูบอกมึงนะกูว่าแล้วเธอจะบอกให้เพื่อนเก็บไว้อะไรเงี้ย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรเพื่อน
1372
เก็บไว้เล่นลีก็ได้
สัก10 ตัวพอเพื่อน10 ตัวพอ5 ตัว10 ตัวพอให้โทรศัพท์มาเครื่องนึงเอาไปรับโพสรับเอาเนี่ยขอดู
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
1372
พี่รามโพสขายก่อนเหรอ
1373
พี่ราม